สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำรู้จักกับ Raydium นะครับ เป็นโปรเจกต์ DeFi นะครับ ที่รันอยู่บน แพลตฟอร์มของ Solana นะครับ หรือว่าเหรียญ SOL ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้จัดทำเพื่อแนะนำการลงทุนนะครับ หรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่ผมคิดว่าน่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองศึกษาให้เข้าใจแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ Raydium คืออะไรนะครับ Raydium นะครับเป็น DeFi นะครับที่ใช้ระบบ Automate Market Maker นะครับที่รันอยู่บน Solana Blockchain นะครับ ซึ่ง ได้ทำงานร่วมกับ Serum นะครับเพิ่งเข้ามาเป็น partner กันนะครับ ที่เป็นระบบ DEX นะครับช่วยให้ เพิ่ม liquidity ให้กับฟีเจอร์ของ Raydium นะครับ ความแตกต่างของ Raydium นะครับอย่างที่ทราบมาดีนะครับSolana เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่มีการทำธุรกรรมที่เร็วมากนะครับ และค่าธรรมเนียมเนี่ยถูกมากนะครับ อย่างที่คลิปวิดีโอที่ผมกล่าวไปนะครับ อีกทั้งนะครับ นอกจากเร็วและถูกเนี่ยยังมีระบบเรียกว่า Central Order Book นะครับ เป็น Ecosystem ที่ทำร่วมกับ Serum นะครับทำให้สามารถทำการซื้อขายเหรียญนะครับ เป็นแบบ Order Book แบบเก่านะครับ แต่ว่ารันอยู่บน DEX นะครับ แล้วก็ Trading Interface เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถซื้อขายแบบ limit order ได้นะครับ แล้วก็ liquidity เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าสูงมากนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่อง liquidity แต่อย่างใดนะครับ ทีนี้ Raydium เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ แน่นอนนะครับเราสามารถทำการเทรดได้นะครับ แบบเหมือนเทรดใน Centralized Exchange นะครับ อย่างเช่น Binance หรือว่า FTX หรือว่า แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำการ swap เหรียญได้นะครับ รวมถึงเป็นผู้ provide liquidity นะครับ หรือว่าทำฟาร์มได้นะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมจะมาสาธิตวิธีการทำฟาร์มให้ดูนะครับ ส่วนเรื่องค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เหมือนการทำ yield farming ทั่วไปนะครับ ก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นการทำ transaction เนี่ยอยู่ที่ 0.25 นะครับ แล้วโดยที่ 0.0 0.22 เนี่ยจะเอาไปใส่ที่ liquidity pool ครับสำหรับผู้ที่ provide liquidity ไว้ก็จะได้ประโยชน์ไปนะครับ ส่วนอีก 0.03 เนี่ยจะให้กับผู้ที่ถือเหรียญ Ray Token แล้วก็ทำการ stake ไว้ ในแพลตฟอร์มนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาลองทำฟาร์มนะครับ โดยใช้เป็นคู่เหรียญเลกับโซนะครับ ตอนนี้ผมได้โอนมาแล้ว จำนวน ประมาณ 60 เหรียญได้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่มี wallet นะครับ เดี๋ยวก็สามารถสร้าง wallet ได้นะครับ ลักษณะเดียวกับ Trust Wallet หรือ Metamask นะครับ เข้าไปที่ sollet.io นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยผมมีกระเป๋าอยู่แล้วครับ พอเพื่อนๆเข้าไปเนี่ยเขาก็จะให้ seed มา 24 คำนะครับ ให้เราเซฟ seed นี้ไว้นะครับ แล้วก็เก็บไว้จดไว้หรือจะ ถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ แล้วก็กด next ต่อไปเขาจะให้ใส่ password นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลด Sollet Extension นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ ครับลักษณะเดียวกับ Metamask นะครับ แล้วก็มา connect กับ Raydium นะครับ ก็จะทำเหมือนลักษณะเดียวกับ Metamask หรือว่า Trust Wallet เลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาทำฟาร์มเป็นเหรียญ Ray กับ Sol นะครับ ก็เข้าไปก่อนอื่นเนี่ยผมต้องไป swap เหรียญ ให้เป็น Ray ก่อนนะครับ โดยผมมี SOL 63 เหรียญ ผมก็จะแบ่งอย่างละครึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณ 31 แล้วกันนะครับ ให้เหรียญ เหลือเหรียญ SOL ไว้บ้างนะครับ ก็จะเป็น 31 เหรียญ ค่าธรรมเนียมก็อย่างที่บอกไปนะครับ 0.2 0.25 นะครับ ใช่ไหม0 0.25 นะครับ จากนั้นนะครับทำการ swap นะครับ ก็จะมีการทำการ approve นะครับ ก็เหมือนกับการทำ swap เหรียญทั่วไปนะครับ ในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ตอนนี้ก็ transaction confirm เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไปที่ farm นะครับ เข้าไปที่ Ray and Sol นะครับ จริงๆ ตอนนี้ผมได้ทดลองทำฟาร์มไปแล้วนะครับ โดย stake ไว้ที่ 0.13 เหรียญนะครับ ทีนี้ก็กด stake เพิ่มนะครับ แก้ไขนะครับ เดี๋ยวขอไปที่ liquidity ก่อนนะครับ ลืมไปว่าต้อง add เป็นโทเค็นก่อนนะครับ ก็ตอนนี้มี Ray อยู่ที่ 98 เหรียญนะครับ แล้วก็ Sol นะครับขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ทำการกด add liquidity นะครับ ตอนนี้กำลังจะมีการ updating pool information อยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เรียบร้อยนะครับ กด supply ครับ ตอนนี้ก็ทำแลกมาเป็น LP supply นะครับ กด approve transaction ก็ส่งมาแล้วนะครับ ก็รอรับเป็น LP นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Ray กับ Sol ก็มาอยู่ในรูปแบบ LP เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นไปที่ฟาร์มนะครับ ไปที่ Ray and Sol นะครับ กด stake LP นะครับตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 9.44 เหรียญนะครับ ผมก็กด max ไปนะครับ จากนั้น confirm นะครับ approve เรียบร้อยนะครับ ก็กด refresh ตอนนี้นะครับผมก็ได้ stake ไป ทั้งสิ้น 9.579 นะครับ ส่วนที่ลบอยู่นี่น่าจะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ APR ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 84%นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ก็มีคู่เหรียญให้สามารถมา stake ได้นะครับ พอประมาณนะครับ ก็ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับตัวผมเองก็มองว่าถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ ในการทำ yield farming นะครับ ในฟาร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ETHEREUM หรือว่าแพลตฟอร์มของ Pancake ของ BSC Binance Smart Chain เองนะครับ ก็ลองกระจายกระจายดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็รบกวนฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook หรือว่า YouTube นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันใน Line Open Chat ทั้ง Line Open Chat นะครับ แล้วก็ตอนนี้มี Telegram นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ 5,000 คนนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็รบกวนจอย Telegram ด้วยนะครับ ในกลุ่มหมาป่าล่าคริปโตนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มี Account Binance นะครับ ก็สามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า 40% นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ